คือนี่คือพันหอมเด้อ พันหอม
ถามชื่อเพื่อนแน่ของหอมไม่ชื่อกันเลย
เจ้าของหอมซื้อไหนวะตี ซื้อยังไงล่ะเจ้าของหอม
บอกเพิ่นที่ล่ะ
ซื้อพ่อน้อย
พ่อน้อยแม่น้อย
ซื้อพ่อน้อยแม่นบ่
พ่อน้อยแม่น้อย
พ่อน้อยแม่น้อยบ้านคอนกามหมู่สี่ หมู่สี่
อืมดังแล้วบ้าน ดังแล้ว
บ้านคอนกามตำบลคอนกามอำเภอย่างซุ้มน้อยจังหวัดศรีสะเกษ บ้านอยู่ทองไห้ทองหน้าเวลาอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
มาเลี้ยงให้เลี้ยงเลี้ยง
ครับ
โอ้มีหอดกบผลข้าหอดกบผลไปข้าเบิ่งผล
งัวควายอยู่สิล่ะ
เอา
กัน กบก็มี
เอาเอาหอมกันเอาหอมกันเอาหอมกัน ตอนนี้เป็นพันหอมครับเป็นพันหอมที่พี่น้องใส่กระสอบไว้ ใส่กระสอบใส่ถุง เป็นถุงกระดาษครับเป็นถุงกระดาษสำหรับใส่พันหอมโดยเฉพาะ หอมที่อยู่ในกระสอบอยู่ในถุงตัวนี้นี่ เป็นหัวหอมที่คลุกปูนขาว เป็นหัวหอมที่คลุกแป้งท่าโต ปูนขาวเอาไว้สำหรับฆ่าเชื้อบ่ให้เกิดเชื้อรา โตแป้ง เป็นแป้ง ที่คลุกไว้เพื่อกันความชื้นครับ แป้งทาโตธรรมดาเฮานี่ล่ะแป้งเด็กน้อย กันความชื้นเพราะว่าถ้าหอมมีความชื้นหอมก็จะออกหากหอมก็จะงอก มันก็จะเน่าครับมันก็จะเน่าเวลาออกหากออก ออกยอดมันก็จะเน่าเอาไปเฮ็ดพันธุ์บ่ได้ นี่คือลักษณะของการเก็บพันธุ์ เป็นพันธุ์หอมแดงหอมแดงหอมดีหอมศรีสะเกษ โดยเฉพาะหอมย่างซุ้มน้อยหอมราศีสไลด์ คุณภาพชั้นหนึ่งครับ
จ้ะเป็นถุงแบบนี้
อันนี้คือถุงหอม
แม่น
ที่เขาเตรียมไว้
ค่ะแล้วก็เฮ็ดนั่นล่ะกาแฟยังเสร็จล่ะ
ที่เขาเตรียมไว้ ครับ
แล้วก็คือ
ตัวนี้เขาใส่
ต้นนี้ ปูนขาวกับแป้งค่ะ
เขาใส่ปูนขาวใส่แป้งไว้เนาะ
ค่ะแป้งแค่
ใส่ปูนขาว
กับแป้งเภสัช
แป้งหยังกรอบ
เภสัชแป้งแท้เด็กแป้งแท้แป้งท่าตะเฮานี่ล่ะจ้ะ
แป้งแป้งแป้งท่าโตนี่นะ โอ้พี่น้อง
ไม่ บ่ได้ใส่สารเคมีค่ะ
เบิ่งเด้อ
ใส่ปูนขาว
เพิ่นบอกว่าใส่ปูนขาวกับแป้งแค่แป้งแป้งท่าโตเนี่ย
แป้งแท้แป้งท่าตะเฮาธรรมดานี่ล่ะ
แค่สำหรับทาเนื้อทาตัวลูกหลานเฮานี่แหละ
กันชื้นได้
เออกันเชื้อนแม่นบ่
ถ้ามันชื้นแล้วมันสิออกออกออกยอดก็ออกออกราก
อือหือ โอ้
ถ้าไม่ใส่ปูนขาว
คือโตปูนขาวเนี่ยกันเชื้อราเนาะ
แม่นจ้ะ
โตแป้งในกันชื้น
จ้ะ
ดูดซับความชื้น อืม พึ่งหูเด้อพี่น้องเด้อ ผมละว่าไอ้แป้งทา เอาไว้ทาโตอย่างเดียวมันบ่แม่นเด้อนี่นี่
ไม่ ปุ่นปุ่นไอ้บ้างครับกันอยู่ฟัง สามสิบกระสอบ ทั่วแล้วมั่งเขาเขาเนี่ยแล้วมั่งว่า
นี่คือถุงที่ใส่หัวหอมไว้ครับ เป็นถุงใส่หัวหอมไว้เป็นหัวหอมที่เฮาคลุกปูนขาว เพื่อบ่ให้เขาเกิดเชื้อรา เพื่อบ่ให้เขาเน่า เวลาออกจากถุงแล้ว เอามาตากแดดจังซี่ครับตากแดดจังซี่ ตากแดดไว้แล้ว ให้เปลือกเขาแห้ง เปลือกเขาแห้งมา นี่คือพันหอมที่ตากแดดไว้ครับตากแดดไว้ ถ้าเตรียมจะเอาเอาหัวไปปลูก ถ้าเอาหัวมาตากแดดก่อนให้เขาแห้งแห้งคือให้เปลือกแห้ง ให้เปลือกแห้งก็แกะเปลือกออก แกะเปลือกออกให้เหลือแต่หัวแกนแกนหัวแน่นๆ นี่คือขั้นตอนหนึ่งของการเตรียมการปลูกหอมแดงครับ หอมหัวใหญ่ๆครับพันหอมหัวใหญ่ๆ
แล้วเอาพัดลมเป่า
ตอนนี้ตากไว้เพื่อเพื่อให้เปลือกมันแห้ง
จ้า
เพื่อให้เปลือกแห้งเสร็จแล้วเขาจะเอาพัดลมเป่าเปลือกออก
แม่นจ้าแล้วก็มาขัดจังซี่
แล้วก็เอาไปคัด คือก่อนเอาไปคัดนี่เขาจะตากแดดก่อน
แม่น
ให้แห้ง ตากแดดให้แห้งเสร็จแล้วให้เปลือกเขากรอบเขาก็จะเอาเอาพัดลมเป่าก่อนแล้วค่อยจะไป ไปปอกอีกเทื่อนึง
อันนี้ขัด แข็งแรงไม่แข็งแรง
ครับ
ออกยอดไม่ออกยอด
เตรียมพัดลมแม่นบ่เตรียมถับเป่า
จ้า
อันนี้พัดลมเตรียมเป่าเตรียมเป่าหอม เตรียมพื้นที่ไว้ ไม่ไผ่กันพาไว้อย่างดี ละ
ธรรมดาธรรมดา จะได้ได้
อันนี้เวลาตากแห้งเลยจังสิแม่นบ่
แม่นเป่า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 ตัวรีบออก
เอาเป่าจังสิเลย อืม
เป่าตัวรีบมันออก ตัวรีบมันก็ปลิว
มันก็เปรียวออก
แม่นค่อยให้เพิ่นเรียกใหม่
มันก็เฮ็ดง่ายขึ้น
แม่น เป่ารีบเป่าอันมันออกตาม
อ้าวมีเครื่องทุ่นแรงมีเครื่องทุ่นแรง
มันบ่เน่าบ่รีบมันก็เฮ็ดบ่ยากมันสำ สำคัญแต่มันเน่ามันรีบมันเฮ็ดยาก ใช้เวลา
มันก็หลายขั้นหลายตอนเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นของเฮ็ดง่ายมันบ่แม่นของกินเทื่อเดียวแล้ว
มันของเฮ็ดง่าย มีแต่แนวลงทุนคักๆเที่ยสิได้มาเที่ยสิได้ขายนี่โอ้ย
ครับ
มันเหมือนบ่หน่อยเด้อนี่ ค่าจ้างเพิ่นอีกค่าจ้างเพิ่นก็มื้อละสองร้อยกว่าบาทนี่
แม่นครับ
แต่ละ หัว หนึ่งเพิ่นก็ไปมื้อละสองควักสามควักมันเพิ่นปลูก
อ่าเป็นช่วงฤดูกาลที่เพิ่นได้เงินก็ว่าไป
แม่น ช่วงเพิ่นน่ะ แม่นก็จักสิว่าจะไดเนาะเพิ่นเป็นผู้ปลูกให้เนาะ
ครับ
แต่ของลงทุนมันก็ต้องจำเป็น แพงก็ต้องจำเป็น แต่บัดมันหมานมันก็ดีอยู่บัดมันบ่หมานก็ แหวคือกันละว่าแต่ไผละ
<laughs>
แต่คือพี่กายนี่ก็พอฟังอยู่ แต่ว่าปีนี้ท่านสิเป็นจังได ปีนี้บ่ทันฮู้ เพราะว่าช่วงเข้าปีนี้บ่มีฝนตัด
ครับ
หลายแฮง
ครับ
พักกันลงได้หลายอาทิตย์แล้วก็มี แล้วแต่จังหวะมัน
แม่นอยู่ครับเวลาแต่จังหวะมัน
เออจังหวะว่าเพิ่นสิซื้อกันจังได มาแต่ใด
ไหวราคาหอมนี่พลาดกันมือเดียวเท่านั้นนี่
แม่น
ราคาขึ้นลงในภายในมือเดียวได้นี่
แต่ว่ามื้อแต่ว่าปีนี้ ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าสิเป็นจังได แต่ฝนก็บ่มาฆ่าพร้อม
ตัวใดมันเบาตัวใดมันเน่ากับปิวนี้
แม่น
อ่าเอาแรงลมมาเอา
แยกลูกปลาเอา
ครับบัดนี้กลับไปให้เพิ่นปอกออกอีกทีนึง
เออไป ให้เพิ่นมัดอีกเทื่อนึง
อ่ามันก็จะได้ง่ายขึ้น
แม่นมันก็สิง่ายขึ้นเวลา
ในเวลาการ คือวิธีการคัดเลือกหอมเนาะ
แม่นผู้เพิ่นปลูกเพิ่นเพิ่นปลูกเพิ่นก็ปลูกง่าย
คัดเลือกหอม ครับเวลาปลูกกับปลูกง่าย
เออ
แต่ว่าถ้าเฮาคัดเลือกพันธุ์ดีเวลาเฮาไปปลูก หอมมันก็มีคุณภาพเลยล่ะ
แม่นถ้าเราคาดออกมันคุณภาพ
ครับ มันจะใหญ่เร็วโตเร็วออกหัวดี
มันก็ มันก็ออกสม่ำเสมอกัน
ครับออกสม่ำเสมอ โรคภัยก็บ่มี เออมาเก็บจังซี่ มาคัดออก มาในคัดออกกับไปเป่าอีกรอบนึงแมันบ่
บ่เอาเลย
เอาเลยแมันบ่แต่ว่าต้องเป่าก่อนมาคัด
มันเฮานี้มันจะเกะปากหัว
ครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังเตรียมหยังก่อนนี่เคยว่าเตรียมหยังแนวนี่
แกหอมที่ปลูก
แกะหอมพันธุ์ไว้บ่
จ้า
คือหอมที่เฮาเตรียมไว้ใส่กระสอบไว้แล้ว
แมนจ้า
ที่เฮา เฮาคลุกหยังไว้แต่ก่อนนี่
เอ่อปูนขาวกับแป้งจ้ะ
คลุกปูนขาวกับแป้งไว้
แมน
มันนี่มามาแกะกาบมันออก
จ้า
แกะกาบมันออกให้มันเหลือแต่หัว
แมนจ้ะ
แมน
คือกาบคือกาบแนวนี้
เลือกตัวเนาออก
แม่นบ่ อันนี้คือกาบกาบหอมเปลือกหอมแม่นบ่
จ้า
เปลือกเอาออกกับตัวเน่า
จ้า
ตัวไหนมันเน่าก็เอาออก ให้มันเหลือแต่หัวดี
จ้าไอ้ที่ไม่แข็งแรง
ตัวไหนมันงอกก็บ่เอา ไอ้ตัวมันเสียยังเสียบ่เอาแม่นบ่นี่
บ่จ้าบ่เอาจ้า
นี่คือหอมหอมเน่าหอมเสีย
หอมที่ไม่แข็งแรงก็ไม่เอา
หอมบ่สมบูรณ์ หอมบ่สมบูรณ์หอมบ่แข็งแรง
นี่นี่ตัวนี้
เอาแต่
เอาไป
เพิ่นออกต้น
ที่แข็ง
ปลูกก็มี
หักเลย
แรง
ปัญหา
จ้า
ครับ ใส่หลามเป็นยังไงแน่เอามาเบิ่งเบิ่งนั่นน่ะน่ะ
นี่ตัวสี่เพิ่นก็เอาเดียวออก
โตโตจังสี่บ่เอา
เอาแต่ตัวงามมัน
อ่าคำว่าโตจังสี่บ่เอาคือโตแบบนี้พี่น้องนี่อ่ะประเภทเพิ่นงอกก้อนนี่ก็บ่เอาหัวเพิ่นบ่แน่นบ่แกนบ่เอา
แข็งแรง
ครับ อันนี้ก็หอมคัดออกเอาไปเฮ็ดพันธุ์บ่ได้ เอาไปเฮ็ดพันธุ์บ่ได้เอาไปเฮ็ดแนวบ่ได้เอาไปปลูกบ่ได้
วานวาน
ครับ
วานเด่น
เนี่ยลักษณะแบบนี้บ่เอาครับนี่บ่เอา เอาไปปลูกกับบ่ใหญ่เอาไปปลูกกับบ่โต เอาไปปลูกกับบ่มีคุณภาพ หอมแดงหอมดีหอมศรีสะเกษต้องคัดเลือกดีๆ
แรก
พี่น้องที่คัดเลือกหอมอยู่นี่นี่ เป็นพี่น้อง หมู่ใดเนาะนี่เนาะ
หมูซีค่ะ
มูซีข้อตาม
พี่น้องหมู่สี่
จ้า
หมู่สี่บ้าน
บ้านโคตรกลาง
บ้านค่อนกามตำบลค่อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
จ้า แมนจ้า
หมู่สี่ครับหมู่สี่ จากหมู่สี่หมู่แปดอยู่ซ่ากันเอารถ
จ้าร่วมกันหมู่สี่หมู่แปดหมู่หนึ่ง
นี่ก็หมู่หนึ่งละมาหลอดนี่
อายุนี่กับหมู่หนึ่งว่าอยู่นะ
จ้าสามหมู่ร่วมกัน
นี่ก็หมู่แปด
อืม
สาม
นี่กับหมู่แปดวะตี
หมู่หนึ่ง
จ้า
โอ้ยจากหมู่ใดเป็นหมู่ใดเด้อ
มาเฮ็ดซอยกัน
ดงใหญ่คาเฟ่
ว่าดงใหญ่หรอแก
บอกเพิ่น
เออคือคือแตกจากบันใหญ่มาเนาะ
จ้า
แตกจากบันใหญ่มามาอยู่ทองไฮอยู่หน้า
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
จ้า
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
หมู่หนึ่งก็ยันละอยู่ก็ไผ่นั่นน่ะ
อ่าผู้ใหญ่หมู่หนึ่งอยู่กับไป
แม่ผู้ใหญ่หมู่นึงก็อยู่นี่ผู้ใหญ่สุขจิต
โอ้ย แล้ววันนี้ดูบ้านมาจากไหนเนาะเนี่ยเนาะ
ไปนอนนอนบ่ทันได้อยู่
ไอ้เรื่อง
เออ
เที่ยวงานเมื่อคืนนี่
เอาไปเที่ยวอยู่ไสซะนั่น
เที่ยวงานเมื่อคืนนอนบ่ทันตื่น
อ๋อ
ต้องต้องต้องใดนี่ครับ
ช่อง Kwang E-Lee ครับ YouTube เด้อ
แนว
ครับ Kwang E-Lee
เพิ่นก็เปิดเมืองดูตัว
อ่าไปเปิดเบิ่งแน่บ้านมีเจ้าของก็เปิดเบิ่งแน่ครับ เวลามีหนังขายยาก็เบิ่งให้น้ำแน่เด้อล่ะ
ขายยาหยังขายยา
เออเบิ่งเบิ่งหนังขายยาให้น้ำแน่
ขายยาอีหยังวะขายยาแก้ปวดขาปวดแขน
โอ้ยก็ธรรมดาแล้วเวลาเปิดไปมันขายยาพร้อมนี่เด้อเนี่ยนะ นี่คือพันธุ์หอมครับจะไปปลูก นี่คือโตหอมที่เก็บไว้ ที่เก็บไว้หัวใหญ่ๆด้วย หัวใหญ่ๆเวลาเขามาแกะเปลือกแกะหยังออกแล้วเพราะว่าเขาเก็บไว้โดนเนาะ ประมาณจักเดือนที่เก็บไว้ตั้งแต่เขากู้แม่
ตั้งแต่เดือนมีนา
ว่าเดือนสามเดือนสี่เดือน
ตั้งแต่เดือนมีนาแม่นบ่
จ้า
นี่หัวใหญ่ๆเป่งๆกันสิครับ
จ้า
กะไรมากตั้งแต่เดือนมีนาผลกบจะขวบปีแล้วล่ะครับ
จ้า
เบิ่งมีแต่หัวใหญ่ๆนี่คือนี่คือพันธุ์หอมเด้อ พันธุ์หอม
ถามซื้อเพื่อนเนี่ยของหอมไม่ซื้อกันเลย
เจ้าของหอมซื้อไหนวะตี ซื้อยังไงล่ะเจ้าของหอม
บอกเพิ่นที่ล่ะ
ซื้อพ่อน้อย
พ่อน้อยแม่น้อย
ซื้อพ่อน้อยแม่นบ่
พ่อน้อยแม่น้อย
พ่อน้อยแม่น้อยบ้านคอนกามหมู่สี่ หมู่สี่
อืมดังแล้วบ้าน ดังแล้วอะ
บ้านคอนกามตำบลคอนกามอำเภอย่างซุ้มน้อยจังหวัดศรีสะเก
ที่สเก
ษ
ต
บ้านอยู่ทองไห้ทองหน้าเวลาอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
มาเลี้ยงให้เลี้ยงอันเลี้ยง
ครับ
โอ้มีหอดกบผลท่าหอดกบผลไปข้าเบิ่งผล
งัวควายอยู่พี่ล่ะ
กบ
เกษตรคือกัน
เอา
กบก็มี
เอาเอาหอมก่อนเอาหอมก่อนเอาหอมก่อน เอาหอมก่อน
ปีนั้นเราก็ยังไทยอยู่ห่มไผ่อยู่
แม่น
ครับเอาหอมก่อน
มันเป็นการเกษตร
มาในหัวใหญ่จังซี่นี่ปลูกห่างปานไหน
เออว่าสิลงสิบเจ็ดเส้นค่ะ
สิบเจ็ดเส้นแม่นบ่
ค่ะสิลงสิบเจ็ดเส้นค่ะ
หอมหัวใหญ่ลงสิบเจ็ดเส้นเนาะ
จ้าเพราะว่าเวลายอดมันออกนี่มันสิยอดมันหลายหัวหนึ่งนี่ก็หกหกยอดเจ็ดยอดก็คือว่าจ้าจ้านี่นี่
คือแตก
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เวลาออกมาเนี่ยคือหัวหนึ่งเนี่ยแตกออกมาเจ็ดแปด
จ้า ยางต่ำ
เจ็ดแปดหัวแมันบ่
จ้า
เออ
เออจากหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นแปดแมันบ่
นี่ก็เจ็ดแปดแล้ว ค่ะ
ออกไป
อืมคุณภาพอีหลี คุณภาพมากๆเบิ่งแต่พันหัวหอมกับกับพ่อครับพี่น้อง นี่คือพันหอม พันหัวหอมใหญ่
แม่มึงน้ำเพิ่นแน่นั่นคืองามแท้
ๆกะงามแล้วเนาะกับพันงามเนาะหัวงามกะงามแล้วเนาะ เออ เนี่ยเวลาแกะออกแล้วเป็นจังซี่ครับพี่น้องแกะออกแล้วเป็นจังซี่หัวใหญ่คือเก่า หัวใหญ่ๆงามๆคือเก่าเวลาไปปลูกกับหัวใหญ่กว่านี้งามกว่านี้
อ่าสิได้ราคาหลาย
ครับ
สวยงาม
มานี่ก็ซอยซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ซอยซื้อให้มันได้ราคาแน่ หอมปีนี้นี่สิคือกับหอมปีที่แล้วบ่น้อนี่เนาะ หอมปีวางหันกับพ่อราคาได้ดู
โดนอยู่เด้บางหัน
ครับ หอมปีนี้ก็ขอให้เป็นจังสั้นละราคาคือปีวังหัน อากาศก็คือเป็นคือปีวังหันหอมจะได้หัวใหญ่ๆนี่คือ อากาศดีครับพี่น้องอากาศดีหอมก็เลยหัวใหญ่จังซี่ มันนี่เก็บไว้ก็ได้ได้เป็นสิบเดือนเนาะ ได้เป็นสิบเดือน
คนเอา
ครับเป็นสิบเดือนบ่เนา นี่คือขั้นตอนหนึ่งของการปลูกหอมของพี่น้อง ย่างซุ้มหน่อยศรีสะเกษครับ นี่คือเป็นเป็นการ คัดเลือกพันธุ์หอม เป็นการคัดเลือกพันธุ์หอมเตรียมหอมไว้ถ้าปลูก เตรียมหอมไว้ถ้าปลูก ดีโจนพี่น้องเอ้ยปลูกหอม
ผู้รับจ้างแล้วได้
อ่าผู้รับจ้างได้เงินเป็นบ่
แม่นจ้ะ
ผู้รับจ้างได้เงิน หอมหอมหอมแปลงนี่นี่จะปลูกวันที่สิบสองเนาะ
สองตุลา
วันที่สิบสองตุลา ลงหอมนี่ลงโพ่นนี่ประมาณจังโมงก็
หกโมงเช้าค่ะ
ประมาณหกโมงเช้าแจ้งมากกับแม่นโลด
จ้า
บัดนี้แล้วประมาณ
เก้าโมงสิบโมง
ประมาณสิบโมงเนาะบ่เกินสิบโมง
จ้า จ้า
ขายแห้งหลายปานใดครับปลูก
เออสองร้อยคนละสองร้อย
ขายแห้งสองร้อยคนละสองร้อยอันนั้นคือ
จ้า ค่าอะไร
ครึ่งเช้า
จ้าครึ่งเช้า
ครึ่งเช้าเอาไปสองร้อย ถ้าแม่นผู้ใดรับงานหลายก็คือได้ได้เช้าได้บ่าย
จ้า
บางมื้อได้สามกะ
แม่นจ้ะ
ก็แล้วแต่รับงานไว้หมองไหน
คนละสี่ร้อยห้าร้อย
ช่วงนี้งานกำลังเข้าครับพี่น้องหลังจากที่ หว่านปุ๋ยเขาแล้วเนาะ หว่านปุ๋ยเขาแล้วแล้วก็มาเฮ็ดโพนหอมมาเนี่ย
จ้า
เฮ็ดโพนหอมบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าไถตั้งแต่เช้าหอนแรง ไถเบิดเมื่อรถผู้บางคนไถแล้วไถอีกไถแล้วไถอีก เตรียมโพนอยากให้ปลูกให้มันทัน เพราะว่าฤดูการปลูกหอมก็คือปลายฝนต้นหนาว
แม่นจ้ะ
คือฝนเริ่มเบิดแล้ว
จ้า
ฝนเริ่มเบิดแล้วดินเริ่มแห้งแล้ว ก็มาไถไถโพน
จ้า
ไถโพนไถทีเตรียมแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็เตรียมเตรียมดินคือกันแม่นบ่
แม่นจ้ะเตรียมดิน
เตรียมดินบางคนก็ปลูกปอเครื่องบางคนก็เอาปุ๋ยคอกไปใส่ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายๆก็เอาปุ๋ยไปใส่
จ้าวานถั่วเขียวก็มี
ครับหว่านถั่วเขียวก็มีปลูกถั่วเขียว คือไถกลบเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็ทิมไว้หลังจากนั้นก็มาไถต่อ
จ้า
หลังจากที่ปุ๋ยพืชสดเขาเน่าแล้วเป็นปุ๋ยแล้วก็มาไถไถปรับปรุงดินอีก
แม่น
คือเฮ็ดดินให้ล้วนวันทอ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดดินให้ล้วนไถแล้วไถอีกคาดแล้วคาดอีก
แม่น
สี่รอบห้ารอบก็จะได้ปลูก เฮ็ดยากครับพี่น้องเฮ็ดยาก แต่จังไหนราคาหอมกันดีๆเด้อปีนี้เด้อ
ขอให้ดีๆเนี่ยเด้
ขอให้ดีๆซอยกันครับซอยกัน
อ หอมหอมแดงศรีสะเกษ
หอมแดงหอมดีหอมศรีสะเกษโดยเฉพาะหอมย่างสุมหน่อยหอมล่าล่าสีสไลเนาะ
จ้า
คุณภาพดีคุณภาพดี เก็บไว้ได้โดนครับบ่ต่ำกว่าสิบเดือนล่ะ อย่าเก็บซื้อๆได้กินพร้อม
ค่ะ
เออกินบ้านแล้วก็ซื้ออีกเพราะว่าหอมห้าออกหลายชุด หอมออกหลายชุด ผู้ปลูกต้นปีก็มีเนาะ
จ้า
ปลูกต้นปีก็มี
อยู่ต้นปีนี่ใช้เวลาอยู่สี่สิบมื้อก็ได้ถอน
อ่าถ้าแม่นปลูกก้อนนี่ประมาณสี่สิบมื้อได้ถอนแล้วเพราะว่าหอมใหญ่แล้ว
จ้า วันนี้ล่ะ
หอมใหญ่แล้วถ้าแม่นปลูกลาก็เอาไว้โดนแน่
จ้า
ปลูกลาก็หาสิบมื้อหกสิบมื้อเจ็ดสิบมื้อก็มีแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าถ้าแม่นปลูกลามันก็งามงามใบบ่ค่อยลงหัวแม่นบ่ ก็ต้องใส่เวลา มาในเวลาเขากู้แล้วนี่เขาเขามาขึ้นห้านไว้โดนปานไหน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งย่างโดนกับสิบมือ
ประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อ
แม่
ประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อก็ขายเป็นหอมเตาแม่นบ่
จ้า
ขายเป็นหอมเตาคือหอมเตาคือหอมไอ้
หอมแห้ง
หอมแห้งนี่ละหอมหมาดๆนี่ละก็บ่ได้แห้งแห้งปานใด
แม่นราคาดีก็บ่ได้แห้งประมาณหาหามือ
ครับ ครับ ห้ามื้อถึงสิบมื้อ
จ้า
ขายหอมเตากับพี่น้องซื้อไปก็เอาไปมัดมัดจุกขาย เพราะว่าเป็นหอมที่บ่ได้มัดจุกเนาะ
หอมปึง
อ่าเขาเนาะหอมปึง หอมปึง ถ้าผู้ใดมีเงินก็มาซื้อเอาอยู่โพ่นครับเหมาโพ่นเด้อ เหมาโพ่นว่ากันเลยแนมมึงก็ว่ากันโลด ใส่ตันเท่าใด ถ้าผู้ใดอันนี้ก็ซื้อหอมหอมปึง ถ้าซื้อหอมปึงก็ไปพอกันโบราท่าเรือเนาะ
จ้า
ไปพอกันอยู่ท่าเรือตลาดกลางหอมศรีสะเกษอยู่ท่าเรือศรีสะเกษครับ เอาฝากพี่ฝากน้องครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามเด้อครับเด้อกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่อง Kwang E-Lee ครับ โดยเฉพาะพี่น้องปลูกหอมนี่ละขอบคุณหลายๆครับ มาถ่ายเพื่อหลายเทื่อแล้วล่ะ
จ้า
นี่ก็ไทยเรื่องเด้อ
<laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆครับขอให้มันหวานปีนี้
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
ต้นไหนคือหอมที่คัดแล้วครับคัดแล้วปอกแล้วใส่กระสอบไว้ สิปลูกเมื่อใดเนาะนี่เนาะ วันที่สิบสองสิบปลูก เลิกงามย่ำดีครับ วันที่สิบสองปลูก